함께 웃어볼까 이제.
Hi everyone, I'm Lisa.
อัปเดตข่าวลิซ่ารอบดึกกันค่ะลิลลี่ ตอนนี้ Blackpink ขึ้นแสดงคอนเสิร์ตที่จาการ์ตากันแล้วนะคะ โดยจะทำการแสดงทั้งหมด สอง วันค่ะ ก่อนเริ่มคอนเสิร์ตฝนตกหนักมากเลยค่ะ บิงต้องใส่เสื้อกันฝนกางร่มนั่งรอ Blackpink ท่ามกลางความเปียกแฉะ แถมพื้นเวทีก็น่าจะลื่นพอสมควรด้วยนะคะ เป็นคอนเสิร์ตที่สู้ชีวิตสุดๆค่ะ ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ถือว่าไทยแลนด์เนี่ยรอดตัวไปได้อย่างหวุดหวิดเลยนะคะเนี่ย แต่เมื่อ Blackpink ขึ้นแสดงบรรยากาศก็ดีขึ้นค่ะ ทุกคนกรี๊ดกันคอแทบแตกนะคะ เพราะลุคลิซ่าในวันนี้นั้นทรงผมถูกต้อง สิบ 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 ไปเลยค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ต้องชอบลุคนี้ของลิซ่ากันอย่างแน่นอนค่ะ ลิซ่ากับลอน mermaid ไซส์ ยี่สิบหก เป็นอะไรที่น่ารักปุ๊กปิ๊กเวอร์ ฝันเป็นจริงแล้วนะคะ ทรงผมนี้เหมาะกับลิซ่าสุดๆเลยค่ะ ในส่วนของชุดช่วงโซโล่ก็คือไซไฟมากค่ะ มีความชุดคลุมหนังสีดำลายสายฟ้าสีชมพู ชุดข้างในมีความกาแล็กซี่ดาวล้านดวงเรืองแสงวิบวับวิบวับทั้งตัวเลยนะคะ เหมือนอาบ glitter มาเลยค่ะ ฉ่ำมงเหมือนที่ไทยเลยนะคะ detail ชุด bodysuit ก็คล้ายที่ไทยเช่นเดียวกันค่ะ ตรงช่วงเอวนะคะ มีผ้าคาดไว้ด้วยค่ะ แล้วปล่อยชายยาวข้างหนึ่งนะคะ แต่ตรงช่วงอกนะคะ ก็เว้าๆแบบว่าซ้ายขวาเลยค่ะ แอบเซ็กซี่เบาๆนะคะ ตอนจบเนี่ยโชว์พลุอลังการสุดๆเลยค่ะ ไม่แพ้ที่ไทยเลยนะคะ ส่วนเพลงที่ใช้ในการแสดงช่วงโซโล่เดี่ยวนะคะ ลิซ่าเปิดด้วย Thunder ต่อด้วย Lifestyle แล้วก็ปิดจบด้วย Rockstar ค่ะ ช่วงพูดคุยนะคะ ลิซ่าน่ารักมากๆเลยค่ะ เอาใจแฟนๆสุดๆนะคะ น้องพูดถึง nasi goreng ค่ะ ข้าวผัดแบบอินโดนีเซียและมาเลเซียนะคะ น้องบอกว่าถึงปุ๊บลิซ่าก็ไปทานทันทีเลยค่ะ น่าจะเป็นเมนูโปรดของลิซ่าอย่างแน่นอนเลยนะคะ
So as soon as I landed, I ordered the um, nasi goreng. Yeah, I ordered nasi goreng. So good.
และสถิติก่อนที่คอนเสิร์ตจะเริ่มขึ้นนะคะ ย้ำว่าก่อนคอนเสิร์ตจะเริ่มขึ้นนะคะ ลิซ่านั้นเป็นสมาชิก Blackpink ที่มีการค้นหามากที่สุดในอินโดนีเซีย และจากทั่วโลกค่ะ คือรีบเกินไปป้าลิซ่ายังไม่ได้ขึ้นแสดงอะไรเลยนะคะ สงสัยกระแสคีบาโลสร้างเรื่องแล้วแหละ สำหรับคืนนี้นะคะ หนุ่นก็มาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่าแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดความเคลื่อนไหวของลิซ่าอย่าลืมกดติดตามช่องหนุ่นไว้ด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
เรามันเลิศเรามันเลิศโอ๊ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่